สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาลงสูตร 3 ตัวบนตรงๆให้นะครับ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ 3 ตัวบนนะครับ ตรงๆนะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นานๆก็จะมาลงให้นะครับ เพราะบางทีก็ไม่มีเวลานะครับ บางทีก็ ทำอยู่ใน Facebook นะครับ ตอนนี้กำลัง ลง ใน Facebook ทำสร้างรายได้เหมือนกันนะครับ ก่อนจะรับชมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลตัวเลขที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับก็มาดูนะครับ3ตัวบนก็จะมี 0 4 9 0 4 6 นะครับ0 4 9 0 4 6 ก็จะมีรถวิ่งตามถนนนะครับต้องขอโทษทีด้วยนะครับ พอใกล้ๆถนนนะครับ ก็จะมี0 4 9 0 4 6นะครับ ก็จะมีแค่2ชุดนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับขอให้เฮงนะครับ ขอบคุณครับ